สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็มาซ่อมคลิปครับตอนกลางวันสถานีบางซื่อสอง ตรงนี้จะเป็น รถสปรินเตอร์นะครับที่เอามาวิ่ง นะฮะชั่วคราวนะครับเป็น รถที่ วิ่ง ไปที่สถานีบางซ่อนนะครับสำหรับผู้โดยสารจากระบบรถ เอ็ม อาร์ ที นะครับรถใต้ดินที่จะไป ขึ้นรถที่สถานีบางซ่อนเพื่อไปรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะฮะ จะมีเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ นี่ครับรถที่เข้ามาเนี่ยรถสปรินเตอร์นะฮะ จะเป็นรถรับส่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับผม ผมมีคลิปหนึ่งแล้วนะครับทำไว้ตอนกลางคืน วันนี้ก็มาทำตอนกลางวันจะได้ มีภาพรวมที่หลากหลายมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นนะครับ
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีทำการปล่อยขบวนพิเศษ เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วงออกจากสายชุมทางบางซื่อครับ ผู้โดยสารกรุณาอย่าขึ้นลงขณะขบวนรถเคลื่อนออกจากชานชาลา ทาง
เวลาขึ้นนะครับก็เราขึ้นมาจากรถใต้ดินด้านนู้นนะฮะ ทาง อ่าทางออกหมายเลขสองนะครับแล้วเราก็มาขึ้นที่นี่ ที่ชานชาลาหนึ่งของสถานีบางซื่อสองนะครับบางซื่อสองนี่คือสายใต้นั่นเองนะฮะ นู่นนะครับจะนั่งรถ ส้มไปที่ เดี๋ยวขึ้นมาก่อนครับ ข้างในก็ เย็นสบายครับแล้วก็เป็น รถ ปรับอากาศนะครับ ก็มีได้สองอย่างนะครับก็คือว่า ตรงนู้นนะครับที่เป็นทางออกสองนะครับเห็นตรงนั้นนะ เราขึ้นมาจากรถใต้ดินนะครับแล้วเราก็ขึ้นมา แล้วก็มารอที่ตรงนี้สถานีบางซื่อสองแต่ว่ารถจะไปที่ สถานีบางซ่อนนะครับไม่ได้ไปที่สถานีเตาปูน ถ้าอยากไปเตาปูนต้นสายเนี่ยก็ต้องขึ้นที่ ตรงนั้นนะครับออกมาเลยก็จะเจอรถเวียน ของขสมกนะครับก็จะเขียนว่าเป็นรถไฟรถไฟฟ้าสายสีม่วงไอ้นั้นจะมีทั้งวันมี ชั่วโมงเร่งด่วนหกนาทีชั่วโมงไม่เร่งด่วนแปดนาทีอันนี้จะเป็นทุกสิบห้านาทีของรถไฟการรถไฟไทย ก็จะไปวิ่ง จากตรงนี้ครับออกบางซื่อแล้วก็ไปที่สถานีบางซ่อน นะ เดี๋ยวเราจะพารีวิวนั่งไปนะครับ นี่ก็วิวสองข้างทางครับตอนเย็น ข้างเดียวครับไม่ใช่สองข้างทางข้างนู้นก็กำลังทำสถานีใหม่นะครับเห็นเป็นโครงสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ อืม นี่ครับก็เป็นในตัวรถนะครับ เย็นสบายนะครับสุดยอดมาก ตอนแรกได้ยินข่าวนะครับนึกว่า จะเป็นรถเอ่อ เขาจะเอารถ นึกว่าจะเป็นพวกแบบรถอ่า รถพัดลมรถไม่ปรับไม่ปรับอากาศนะครับแต่นี้เป็นรถปรับอากาศอย่างดีนะครับ ก็ใครที่นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาก็ ขึ้นมานี่ได้ แต่ข้อเสียก็คือว่าการขึ้นสถานีบางซ่อนเนี่ย อาจจะไม่ได้นั่งต้นสายนะครับ ของรถไฟฟ้า ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีผลอยู่นะ สำหรับใครที่อยากได้นั่งยาวๆสุดสายนะครับนะ แต่ว่าก็ อาจจะมี ทางแก้ก็คือว่าถ้าเกิดใครไม่เร่งรีบนะ ก็ตีตั๋วตลอดทางนั่นแหละแต่ว่าขึ้นรถ จากบางซ่อนเนี่ยย้อนกลับไปที่ สถานีเตาปูน แล้วจากสถานีเตาปูนเนี่ยก็ไปก็ขึ้นรถไฟฟ้าปกติเนี่ยครับสายสีม่วงนะฮะไป สุดสายปลายทางเนี่ยจะไปบางไผ่ไปตลาดบางใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ออกมาจากตรงนู้นก็ที่ประมาณสักสี่นาทีเนี่ย เวลาน่าจะเดียวครับเพราะรถไฟตรงนี้วิ่ง ผ่านย่านสถานีตรงบางซื่อออกมาตรงนี้เนี่ยแป๊บเดียวครับ ครับเนี่ยจะตีโค้งไปแล้วนะครับ เส้นตรงนี้เป็นเส้นที่แต่ไปสายใต้นะครับ ไปคือว่ารถไฟทางสายใต้นะครับหรือไปทางเมืองกาญสุพรรณนะฮะ มันจะสะท้อนหน่อยครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ ก็รับชมกันเพลินๆนะครับ คือ ถ่ายทอดมาเป็นคลิปอย่างเงี้ยมันจะ บอกเล่าเรื่องราวได้มากกว่าเพราะว่าคนเราเห็นภาพนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรทุกอย่าง บางทีถ้าเกิดแบบอย่างอ่านหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยเห็นเขา ลงบอกว่าตารางรถอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ คือเราอ่านแล้วเราไม่เห็นภาพนะครับผมก็เลยพยายามจะ ทำเรื่องเกี่ยวกับเดินทางนะครับก็พยายามจะ เอาพวกแง่มุมพวกนี้มานำเสนอนะครับ เดี๋ยวต่อไปตรงนี้จะซับซ้อนกว่านี้นะครับเพราะว่ามันมี รถไฟฟ้าอีกหลายเส้นทางนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาใช้มาชั่วคราวเพราะว่า ไอ้เดิมที่เขาวางแผนไว้ให้สายสีน้ำเงินเนี่ยไปเชื่อมต่อกับ สายสีม่วงนะฮะแต่ว่า มันไม่เสร็จนะครับมาสายสีน้ำเงินไม่เสร็จ เพราะว่าตอนกว่าจะได้เปิดประมูลแล้วล่าช้ามันมี ปัญหาของยุ่งยากของหน่วยราชการเลยทั้งหลายนะครับ นะ ก็เลยสายสีม่วงเสร็จก่อนสายสีน้ำเงินไม่เสร็จระยะทางตรงนั้นแค่ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเศษๆนะครับไม่ถึงกิโลด้วยนะฮะ ก็เลยต้อง พึ่งการรถไฟนะครับมาช่วย นี่ก็วิวทางที่จะผ่านนะครับ นี่ข้ามคลองประปานะครับใช่ครับคลองประปานะฮะ ก็เดี๋ยวนะครับข้างหน้านี่จะถึงครับตรงนู้นนะครับก็จะเป็น สถานีบางซ่อนนะครับ ก็เตรียมตัวลงนะ ด้านนู้นเป็นด้านหน้าคนขับครับ นี่เป็นรถที่รถสปรินเตอร์นะครับจะมีแบบกันหนึ่งคล้ายๆกันเป็นรถเดวู แต่สปรินเตอร์เนี่ยเป็นยี่ห้อ ก็เป็นรถ พิเศษนะฮะ ครับก็ลง นี่ครับ มาถึงจุดจอดแล้วครับบางซ่อนนะฮะ ก็ เดี๋ยว ไปขึ้นรถต่อ สถานีไปทางไหนครับ ไอ้รถสายสีม่วง อ่าครับ นี่ครับก็ มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำให้อยู่นะฮะ เดี๋ยวก็ไปทางนี้ครับ นี่ก็คือรถสปรินเตอร์นะครับด่วนพิเศษที่มารับส่ง ถ้าเรามาจากรถ ไฟฟ้าสายสีม่วงก็เดินมาตรงนี้ได้นะครับแล้ว ก็มาขึ้นตรงนี้เนี่ยเพื่อไปที่ สถานีบางซื่อนะครับแล้วตรงนั้นเนี่ยเราก็จะไปต่อรถใต้ดินได้นะฮะ เดี๋ยวไปต่อครับเดี๋ยวผมจะพาไปขึ้นจุดรถบางซ่อนนะครับแล้วก็ เดินนะครับข้ามทางระวังรถไฟด้วยนะครับ อ๋อ เอ็ม อาร์ ที เข้ามาเอา เก้าอี้ไว้ให้นั่งรอนะครับ ก็คือเดินเลียบรางรถไฟไปนั่นเองนะฮะ แล้วก็ ก็ไปต่อครับย้อนแสงนิดนึง นะฮะ ก็เดี๋ยวไปขึ้น บันไดเลื่อนตรงนู้นนะครับ
เนี่ยขึ้นในกระไดนี่เลย
อ๋อครับแล้วตรงเส้นนี้สายสีอะไรครับ
แย่งครับ
สีแดง สาย
ยังไม่เปิด
สายสีแดง
ครับผม
อ๋อ อันนี้ก็มีสถานีบางซ่อนครับแต่นี้ยังไม่เปิดนะ เดี๋ยวเราไปขึ้นสายสีม่วงนะครับ กันเดินต่อมา ดูเหมือนเขาจะทำหลังคาต่อมานะครับแต่ว่าหลังคายังไม่เสร็จ อ่ะ ตรงนี้ก็มีป้ายไว้ทอดรถไฟบางซ่อนบางซื่อนะครับพิมพ์กระดาษ นะ อันนี้บางซ่อนนะ แต่อันนี้ยังไม่เสร็จตรงนี้ก็เป็นป้ายสายสีม่วงบางซ่อนนะครับ Purple Line นะฮะ ไปกันต่อครับ ทางออกที่ห้านะเมื่อกี้ นี่ครับมาป้ายทางออกที่ห้าสถานีบางซ่อนครับแต่ว่าตัวสถานีจะอยู่ด้านโน้นต้องไป นี่ฮะ อ่าครับป้าย สิบห้านาทีต่อขบวนครับ บางซ่อนบางซื่อให้บริการจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์ไม่มีนะครับวันจันทร์ถึงเสาร์เท่านั้น หกโมงเช้า ถึง อ่า หกโมงครึ่งนะครับ ถึง เก้าจุดสามศูนย์ แล้วก็ตอนเย็น สิบหกจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดสามศูนย์ ครับ นี่ก็มาดูอีกด้านนะครับ อ๋อนี่ชุมทางสยามยิปซีอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ ตรงนี้ก็มีวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทางรถไฟไปทางสายใต้นะฮะ ไปต่อครับ ตรงนี้น่าจะเป็นถนนกรุงเทพนนท์หรือเปล่า โอ้มีตลาดใหญ่มากครับตรงนี้ ไปกันต่อครับ มาถึงตรงนี้ต้องเดินขึ้นบันไดนะครับ <laughs> ไม่มีบันไดเลื่อนนะครับต้องเดินขึ้นบันได ก็ ไม่เป็นไรครับ นี่น่าจะอยู่เหมือนกับถนนกรุงเทพนนท์มา ก็ตรงนี้ก็มุ่งหน้าไปก็คือเตาปูนนะฮะ ก็เรียกอะไรตรงนี้มีสุภานีแมนชั่น ขึ้นไปต่อครับ อ๋อเขามีระบบนี้ด้วย ถึงแม้มีบันไดเนี่ยแต่ตรงนี้เนี่ย เป็นเครื่องที่ใช้ ลิฟต์ทำงานอัตโนมัตินะครับสำหรับรถเข็นคนพิการ พอกดปุ่มเนี่ย <coughs> ลิฟต์มันก็จะขึ้นลงตามคำสั่งนะฮะ เป็นทำไว้สำหรับคนพิการนะครับ คือรถเข็นอะไรต่ออะไรนะฮะ ไปกันต่อครับนี่ก็ มาถึงแล้วครับ ทางเข้ารถไฟฟ้าสายสีม่วงนะฮะ ที่แล้วก็ห้องออกบัตรสถานี บางซ่อนนะฮะ ก็ เรียกว่าเราเดินทางมาจากสถานีบางซื่อแล้วนะก็ นำเสนอเป็นวิดีโอ จะได้ ไม่ อะไรนะครับ เข้าใจชัดเจนนะฮะตรงนี้ก็มีทางออกทางลงต่างๆมากมาย นะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ ก็รีวิว รถ shuttle นะครับเป็นรถไฟจากสถานีบางซื่อมาที่นี่บางซ่อนครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai นะครับ F W E L T H A I ครับผม สวัสดีครับ